วันนี้จะลองเจาะโปโลนะคะ เจาะโปโลตัวนี้เป็น สาธิตนะคะ เป็น สาธิตให้เพื่อนๆดู นี่ก็จะเป็นชิ้นหน้าใช่ไหมชิ้นหน้าของเสื้อโปโล ชิ้นโปโลที่เขาตัดมา ทีนี้เราจะเตรียมสาบยังไงเนาะเจาะโปโลนี่มีหลายแบบนะนี่เป็นวิธีหนึ่งนะคะ เขาก็จะตัดวีระเนตรมาให้แบบนี้ด้วยนะ ทีนี้เราก็ต้องเอาวีระเนตรเนี่ยไปรีดนะคะ ไปรีดกับผ้า ที่เราต้องการจะใช้ วีระเนตรเนี่ยเขาจะเผื่อ เย็บให้เรา แบบนี้ เอาวีระเนตรไปรีดติดกับชิ้นนี้นะคะ อันนี้เป็นชิ้นสาบนะคะ ชิ้นสาบที่เราจะเจาะ สาบข้างหนึ่งรีดแบบนี้นะคะ รีดติดแล้วก็รีดพับไปแบบนี้ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ เราไปเย็บติดแบบนี้ หงายกาวขึ้น แล้วเราก็เย็บแปะลงไปแบบนี้กับผ้าชิ้นเดียวนะคะ จากนั้นเราก็จะรีดชนอย่างเงี้ย รีดแบบนี้นะคะ ให้กาวเนี่ยติดกับผ้า รีดสาบเสร็จแล้วเราก็จะมาเจาะนะคะ การเจาะเราจะต้องหันชิ้นคอเสื้อเข้ามาหาตัวเรานะคะเราจะนั่งอยู่ ด้านไหนก็ช่างนะคะ ชิ้นที่เป็นสันทกหันมาหาตัวเราแบบนี้ จากนั้นเรามาดูว่าเราจะเจาะสาบใหญ่เท่าไหร่นะคะ อันนี้เราจะเจาะสาบใหญ่3เซน เราก็ต้อง วัดนะคะวัดจากริมสันทบออกไปเนี่ยเซนครึ่ง เซนครึ่งนะคะถ้าเราเจาะ2 นิ้วเราก็วัดออกไปเนี่ย1 นิ้วใหญ่แบบนี้นะคะนี้เราเจาะ3เซนก็ครึ่งหนึ่งของ3เซนก็จุดไว้แบบนี้ แล้วเราจะเจาะสาบลงมากี่นิ้วเราก็วัดลงมานะคะ ตัวนี้เอา สมมติเราเอา7 นิ้วเนาะ แล้วก็วัดลงมาประมาณ7 นิ้วจากข้างล่างนะคะจากคอลงมา7 นิ้วแล้วก็วัดจาก ริมสันทบเนี่ยออกไปอีกเซนครึ่งนะคะเท่ากันนะ แบบนี้ โปโลส่วนมากเขาจะไม่ผ่ามาให้นะเพราะว่าถ้าเขาผ่าเนี่ยบางทีมันเจาะแล้วเอียงเบี้ยวนะเขาจะให้เรามาหาเองนะคะ จากนั้นเราเปิดออก หงายด้านถูกขึ้นเข้ามาหาตัวเรานะคะ เสร็จแล้วเราจับสาบชิ้นนี้ชิ้นที่เราพับ2ทีเนี่ย ขึ้นมานะคะ วางให้เขาสูงกว่าเส้นคอแล้วก็ให้เส้นที่เราขีดเนี่ยตรงกับจุดที่เราจะจุด ที่เราจุดไว้ จากนั้นเราเย็บเลยนะคะเย็บตรงเส้นสาบที่เราเผื่อไว้นะ จับแนวเส้นที่เราขีดไว้ให้ตรงกับรอยจุดนะคะพอถึงตรงจุดที่เราต้องการความลึกของสาบ เราก็ปักเข็มไว้แบบนี้นะคะแล้วเราก็เอาสาบอีกข้างนึงมาวางเบียดกันเลยนะเบียดกันเลยนะอันนี้ใหญ่เกินไปเราก็เจียนออกนะคะให้เขาเหลือเล็กๆ จากนั้นเราจะยกข้าม1ตีนผี1ฝีเข็มนะคะแล้วเราก็หมุนมาแบบนี้เขาไม่ย้ำนะ เนี่ยแล้วก็เย็บขึ้นมาเลยนะคะ เปิดสาบอีกข้างหนึ่งวางสาบชิ้นนี้ ให้ชนนะคะแล้วเราก็เจาะ เฉพาะตัวเสื้อ เจาะไปจนถึงเส้นด้ายที่เรายกข้าม1ฝีเข็มนะคะแบบนี้ เห็นไหมคะนอกในแบบนี้จากนั้นเราจะทำสาบข้าง ขวาก่อน แบบนี้นะคะข้างขวาที่เราพับเป็นสาบใหญ่อะ แบบนี้นะคะ ที่เรารีดไว้เนี่ยเขาก็จะพับมาห่อมาพอดีนะ แต่เวลาทำโรงงานจริงๆเราไม่ได้รีดหรอก จับมือเอาแล้วเราก็คิ้วนะคะคิ้วบนสาบคิ้วครึ่งหนึ่งของสาบทำไมถึงไม่คิ้ว สุดบนเลยเพราะว่าเดี๋ยวต้องเข้าปกไง เย็บคิ้วลงมาแบบนี้นะคะนอกในก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็มาทำอีกข้างหนึ่งนะคะสาบข้างซ้ายโปโลซ้ายทับขวานะคะ ตรงนี้เราจะคิ้วบนก็ได้เราไม่คิ้วก็ได้หรือการปิ้นด้านในก็ได้นะตรงนี้แล้วแต่แบบงานหรือว่าที่ลูกค้าสั่งมาออเดอร์สั่งประมาณนี้สั่งแบบแต่ตัวนี้จะคิ้วให้ดูนะคะคิ้วแบบนี้คิ้วริมเล็กๆก็คิ้วมาครึ่งนึงเหมือนกันนะไม่สุดเลยนะไม่สุดตรงถึงคอนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดเข้าปกไม่ได้ จากนั้นเราก็มาจับตรงก้นสาบนะคะ ก้นโปโลก้นสาบอ่ะเนี่ยดึงให้ตึงอย่าให้เป็นจีบอย่าให้เป็นปากปลดนะคะแล้วเราก็เย็บตัด หนึ่งครั้งนะคะ บางแบบก็เย็บจากด้านในนะบางแบบก็เย็บแบบนี้เลย ใช้กระดาษรองนะคะเพื่อที่เขาจะเป็นเส้นตรงเป็นเหลี่ยมเป็นฉากกันอะ ยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ โปโลเจาะเสร็จแล้วก็ไปโค้งตรงก้นสาบ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคนเข้าปกนะคะเนี่ย ของเราเจาะแค่นี้ก็คือหยุดแค่นี้ต่อไปก็จะเป็นของคนเข้าปกคนเข้าปกเขาก็จะไปเจียนของเขาเองนะเนี่ย อันนี้คือวิธีการเข้าปกแต่ไม่ได้เข้าให้ดูนะคะเนี่ยเขาก็จะย้ำแบบนี้แล้วก็เข้าปกยาวไปเลยนะต่อไหล่ก่อนแล้วก็เข้าปกยาวไปเลยเขาจะต้องเจียนหัวสาบเองนะ คนเข้าปกอะ ถ้าเจียนไม่ดีเขาก็จะสูงต่ำไม่เท่ากันเวลาติดกระดุมก็จะไม่สวย เนี่ยเราก็เขาก็จะแบบ เข้าแค่ตรงกึ่งกลางสาบ นะแล้วเขาก็พับ กลับไปแบบนี้แล้วก็เย็บมาเลยเย็บยาวเลยจริงๆเขาเย็บยาวเลยนะอันนี้พี่นาทำให้ดูเฉยๆนะคะ นี่เวลากลับปกออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยเกยกันแบบนี้ นี่คือสาบโปโลอีกแบบหนึ่งนะมีหลายแบบมากมายนะคะแต่นี่เป็นแบบหนึ่งลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆเป็นแนวทางให้นะ